ขอบคุณมากครับเรียนประธานในที่ประชุมและคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนส์สาครบุรีนะครับมีความสุขและอบอุ่นนะเราจะอยู่กันเหมือนเครือญาติ เราเองรู้นะครับว่าสมาชิกหลายท่านนะครับเริ่มเข้าสู่ วัยสูงวัยแล้วนะแต่ว่าเราอยู่กันได้ด้วยความกลมกลืนทั้งสมาชิกดั้งเดิมและสมาชิกใหม่ ยินดีครับที่มีวิวัฒนาการเรื่อยๆมีการเติมสมาชิกใหม่เข้ามาช่วยกันทำงานเรื่อยๆ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเราเห็นสาครบุรีครับถึงแม้ว่า เบื้องหลังเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์บุษบายังเป็นหัวเรือหลักอยู่ในการทำกิจกรรมในการร่วมประชุมต่างๆแต่เมื่อเวลาท่านไม่อยู่เนี่ยพวกเราก็ยังทำงานกันได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครับทุกคนนะครับเป็นไลออนโดยสายเลือด เราสามารถทำงานแทนกันได้ในเมื่อบางคนถ้าเกิดไม่ว่างหรือไม่สะดวกเนี่ยครับเป็นสโมสรที่น่าชื่นชมในการทำกิจกรรมอย่างดีเยี่ยมเลยขอมอบเสียงตบมือให้กับตัวเองดังๆหน่อยครับ ว่าคุณนะคนที่ชื่อนวพรเนี่ยจะนามสกุลร้อทองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย รู้ไหมครับว่าท่านเคยมีเครือญาติที่เป็น อดีตประธานสภาผู้ว่าการไลออนสากลภาครวม310ประเทศไทยนะฮะที่ชื่อเอกล้อทองครับ ซึ่ง ท่านรู้ไหม เราเองไม่ใช่ทำกิจกรรมเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาครในประเทศไทย สโมสรสาครบุรียังร่วมบริจาคสมทบทุนเข้ามูลนิธิไลออนสากลเป็นเงินจำนวน 52,725 บาท สิ่งนี้แหละจะไปสู่ผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาสผู้ที่ได้รับพิบัติภัยทางธรรมชาติต่างๆซึ่งเราเองอาจจะเข้าไปไม่ถึงแต่มูลนิธิไลออนสากลนะครับจะนำเงินส่วนนี้ครับเข้าไปช่วยเหลือแทนเราเองอย่างมีประสิทธิภาพถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาไลออนได้อยู่ในกลุ่ม Facebook ของไลออนอินเตอร์นะฮะเราจะเห็นเลยว่าไลออนสากลนะครับได้ทำกิจกรรมมากมายเพื่อนำเงินตรงนี้นะครับไปบริหารงานแทนเรานะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการประชุมครั้งนี้อาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็ที่สำคัญคือดนตรีไพเราะนักร้องทุกคนมีเสียงคุณภาพยอดเยี่ยมเลยจนกระทั่งผมไม่กล้าจับไมค์ร้องขอบคุณมากครับ